ที่พักนะเจ้า นี่ อันนี้เรามาพักตรงนี้นะคะ ที่เด่นชัย จังหวัดแพร่เด้อเจ้าเด้อ เดี๋ยวเราจอดพักก่อนเนาะ เดี๋ยวมาหาแม่ก่อน เอาสบู่ เอาอะไรมาให้แม่อาบน้ำ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ โอ้โห คืน 500 บาทเจ้า เราพักคนละหลังกับน้องกับแม่นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ โห ธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย คุ้มเลยค่ะ ถ่ายรูปกัน ถ่ายคลิป เดี๋ยวอาบน้ำ อาบน้ำก่อน แล้วลูกป้าไปอาบน้ำ